สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PJ MOTOR Channel ครับผม วันนี้มาอยู่กับ Lambretta นะครับผม ตัวนี้จะเป็นสีพื้นฐานนะครับ สี original นะฮะ original แน่จริงๆ ตัวนี้จะมีสีสีด้วยกันนะครับ จะมีสีขาว สีเขียว สีดำ แล้วก็สีเทาครับผม ตัวนี้จะมี สี่ สีให้เลือกนะครับสำหรับตัว Lambretta X สามร้อย สี original ตัวนี้ นะครับผมวันนี้มาพูดในส่วนของโปรโมชั่นนะครับว่าโปรโมชั่นของ Lambretta เนี่ยมีอะไรบ้างและสามารถนำไปใช้อะไรได้บ้างนะครับผมอย่างแรกเลยนะฮะที่จัดมาให้นั่นก็คือ Gift Voucher นะครับมูลค่ารวมกว่าหมื่นบาทนะครับฟังไม่ผิดนะมูลค่ารวมกว่า หนึ่งหมื่น บาท สามารถใส่อะไรได้บ้างจัดอะไรได้บ้างนะครับ หนึ่งหมื่น บาทอย่างแรกเลย สามารถนำไปเป็นส่วนลดเงินดาวน์อ่า หนึ่งหมื่น บาทไปเป็นส่วนลดเงินดาวน์สมมติเราดาวสัก สามหมื่น ก็เอา gift voucher ไปซับหมื่นหนึ่งจ่ายจริงแค่ สองหมื่น ตัวนี้นะครับผมหรืออย่างที่สองลูกค้าสามารถนำส่วนลดเงินดาวน์มาแลกเป็นของแต่ง accessory แบบนี้ก็ได้นะครับผมอย่างตัวนี้ปกติจะไม่มีกล่องหลังนะครับตัวนี้เราก็ใส่กล่องหลังเหล็กหลังเพิ่มนะครับหรือว่าใส่เป็นพวก crash bar crash bar หน้า crash bar หลังสปอตไลท์หรือว่าเป็นชิวอ่ะตัวนี้สามารถใส่เพิ่มเติมได้เลยนะครับอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจในการใช้ Gift Voucher นำมาแลกซื้อนะครับนั่นก็คือเจ้าตัวโช้คอัพด้านหน้านะครับพอด้วยตัว original ตัวนี้นะครับโช้คอัพคู่หน้านะครับจะเป็นโช้คอัพแบบสปริง double arm link นะครับสองข้างปกติอย่างเดียวนะครับแต่ถ้าสมมุติลูกค้านำ gift voucher มาอัปเกรดโช้คขึ้นมานะครับตัวนี้จะเป็นสปริง double arm link บวกแก๊สนะครับผมสามารถปรับตั้งได้นะครับผมก็จะให้ความสนุกในการขับขี่มากขึ้น แล้วก็ให้ความสวยงามในการ ขับขี่มากขึ้นนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับใครที่สนใจ X สามร้อย ตัวนี้รับโปรโมชั่นช่วงนี้นะครับเป็นโปรโมชั่นของ PJ Motor นะครับเป็นโปรโมชั่นเปิดศูนย์ใหม่นะครับผมเปิดศูนย์บริการจุดใหม่ของ PJ Motor อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเส้นในตัวเมืองเลยนะครับใกล้ๆกับโรงเรียนเมืองร้อยเอ็ดใครที่สนใจก็เข้าไปชมไปดูได้นะครับผม X สามร้อย หรือว่ารุ่นอื่นๆนะครับมีโปรโมชั่นให้เหมือนกันแต่ว่าให้จัดหนักจัดเต็มต้องรุ่น X สามร้อย ตัวนี้เลยนะครับฟรีทะเบียนพรบฟรีประกันรถหายจัดส่งรถฟรีเก็บเอกสารฟรีถึงที่บ้านนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับใครที่สนใจ Lambretta ต้อง PJ Motor ครับฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้ด้วยนะครับอยากได้ของแต่งของแถมตัวไหนผมอยากออกรถรุ่นนี้แต่ผมจะได้ของแต่งตัวนี้คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับ PJ Motor ครับผม
ซึ่งโอรู้สึกว่ามันเจ๋งมากๆครับสำหรับคนที่ชอบแลมก็จะเข้าใจอารมณ์นี้เลยครับแลมไปกับโอแลมไปด้วยกัน